หลังจากที่แพ็กนี้เข้ามาครับ ผมก็คิดอยู่นานว่าผมจะเอายังไงดี ระหว่าง 918 Spider กับ Lamboghini Gallardo ซึ่ง 2 คันนี้เนี่ย ผมเห็นมีแต่คนบอกว่าข้ามมันไปเลยดีกว่า แต่ด้วยความที่ผมไม่ค่อยจะมีรถคลาสสมรรถนะให้เล่นแล้วตอนนี้นะครับ เล่นไปก็รู้สึกอึดอัดไป เพราะฉะนั้นเราต้องมีอะไรใหม่ๆทำบ้างแหละ นั่นก็คือ Lamboghini Gallardo น้องเป็นหนึ่ง Lamborghini ที่ผมชอบมากที่สุดเลย บางคนก็บอกว่าน้องกาก บางคนก็บอกว่าน้องดีพอใช้ได้ แต่ผมอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเองดีกว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ สวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกท่านครับ ผม Zenzozay โคตรเท่โคตรอันตรายนะครับ และนี่เราก็อยู่กันในเกม Racing Master นะครับ เกมแข่งรถที่ไม่ได้มีดีแค่แข่งรถอย่างเดียวนะครับ แต่ยังสามารถแต่งตัวได้มีระบบเพื่อนมีระบบคู่รักมีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เรียกได้ว่าถ้าคุณอยากจะแข่งรถโดยเน้นสนุกนะครับ ไม่เน้นใช้เวลานานหรือว่าอะไรที่แบบยุ่งยากซีเรียสเกินไปนะฮะเกมนี้ตอบโจทย์ได้ดีมากๆนะครับและตอนนี้ผมก็เติมมาจนถึง V6 แล้วล่าสุดไปซัดมาอีก 2,000 กว่าบาทนะครับ หลังจากที่แฟชั่นใหม่เข้าไง แล้วพอแฟชั่นใหม่เข้าปุ๊บเขาให้สุ่มเล่น1ที แล้วผมก็สุ่มได้ชุดนี้มาหุยน่ารักว่าสุ่มได้สาวหวาน แต่เดี๋ยวยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ครับ ในคอลเลกชันนี้มันมีชุดที่ผมอยากได้มากกว่านี้อีก มันน่ารักมากๆเลย เรียกได้ว่าเป็นเกมแข่งรถที่สามารถตกสาวๆได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูระบบปรับแต่งหน้าตานี่ เลือกหน้าตาเลือก preset ได้เลือกตาเลือกปากเลือกจมูกได้นะครับโอ้โหจัดเต็มมากๆ เอาเป็นว่างบแค่ 2,000 กว่าบาทของเราในวันนี้ครับ ผมจะสุ่มทั้งรถและชุดกันเลยทีเดียว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้ของตามที่หวังไหม ตอนนี้เรามีตั๋วอยู่ 74 ใบนะครับ เราสามารถสุ่มได้ 75 อันเดี๋ยวมันจะอยู่ที่แบบประมาณอีกนิดนึงนะ ถ้าเกิดมันจะเปิดไม่ได้แล้วแบบยังไม่การันตี เดี๋ยวเราค่อยหาเพชรโปโปเอาแล้วกันนะ โอ้โห แย่แล้ว 2 โลอย่างเกลือ โลที่ 3 โอ้โห รถเกลือเกลือทั้งนั้น 4 แล้ว 4 แล้ว ครั้งที่ 4 แล้ว ครั้งที่ 5 แล้ว ยังไง ยังเกลืออยู่ 6 ครับยังเกลืออยู่ครับ ยังไง เฮ้ย 7 เรียบร้อย หมดแล้ว สุ่มต่อไม่ได้แล้ว ถ้าสุ่มต่อเราจะเสียเพชรแล้วไง เอาไงดีวะ เราเก็บไว้ทีเดียวแบบ 1,500 เพชรดีกว่ามั้งเนี่ย อ่ะ โอเค ถ้างั้น ขอสุ่มทีละดอก เหลือกุญแจอีก 5 ดอกสุดท้าย เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห กระทิง
สวัสดีครับ
กระทิงแดงของเราออกแล้วครับ โอ้โห มาจนได้ ในที่สุดโห นี่ไม่ต้องการันตีเลยนะเนี่ย ไม่หลุดเลทครับผม Lamborghini Gallardo Superleggera คันที่เราต้องการมาถึงแล้ว รออะไรอ่ะ ขิงดิ ขิง ไปแชทโลกโถมันต้องขิงหน่อยอย่างงี้ ขิง ขิงอีก ขิงอีก 15 อีก 15 point เอ้ย เรายังเหลืออีกต้อง 4 กุญแจ อ่ะ เปิดต่อ โอ้โห เกลือ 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 TTS เกลือเกลือหมดอะตอนนี้เหลืออีก11โล อีก11โล ข้ามไปก่อน รอเปิดทีเดียว ยังไงเราก็ยังมีโอกาสที่จะการันตีได้อีกนะเพราะว่ายังเหลือเวลาต้องประมาณ13วันใช่ไหม อ่ะมาอย่างน้อยก็อีก1 ECU เว้ยยังได้อยู่13วันชิวๆมาดูของเสื้อแฟชั่นกันบ้างนะครับ นี่ชุดแรก อันนี้คือต้องเป็นชุดคลาส2นะ สีทองถามว่าสวยไหมงั้นๆน่ะได้มาผมก็บริจาคให้มูลนิธิบ้านเด็กกำพร้าหมดอ่ะชุดอย่างเงี้ย ไม่สวยไม่เห็นสวยเลย สวยตรงไหน ทรงผมมันก็ดูแบบแปลกๆแล้วเอาอะไรมาห้อยก็ไม่รู้ชีจะไปตื้ดๆเหรอไปดิสโกเทคอะดิสโกเทค โอ้ อันนี้ชุดผู้ชายนะโอ้โหกางเกงนี่แบบเงาเลื่อมมาเลยเสื้อนี่คาร์ดิแกน บางคนอาจจะบอกเอ๊ะนี่มันแฟชั่นผู้หญิงหรือเปล่าเปล่านะครับเดี๋ยวนี้เขาแฟชั่นเขาไปถึงยุคยูนิเซ็กกันแล้วนะฮะก็คือชายหญิงก็แต่งตัวแบบคล้ายๆกันนะผู้ชายก็ใช้แฟชั่นแบบเหมือนผู้ชายผู้หญิงก็ได้ผู้หญิงก็ใช้แฟชั่นแบบเหมือนผู้ชายก็ได้แบบเสื้อ oversize ตัวใหญ่โคร่งๆนี่น้องคนนี้เลยน้องชุดนี้เลยที่ผมอยากจะได้สไตล์ลูกคุณน่ารักตะมุตะมิโอ้โหชอบมากชุดนี้มีใครชอบเหมือนกันไหมฮะชอบเหมือนกันไหมหรือว่าชอบชุดไหนกันมากที่สุดนะครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้ชอบชุดไหนกัน ผมชอบชุดนี้ส่วนตัวคือแบบชุดนี้นี่คือใช่เห็นมาตั้งแต่เซิร์ฟญี่ปุ่นแล้วเข้าไปดูเซิร์ฟญี่ปุ่นชุดนี้แหละแบบ the best the best เพราะฉะนั้นในส่วนที่ผมเติมมาเกือบ500กว่าบาทนะฮะผมรอชุดนี้เท่านั้นนะครับถ้าได้ชุดอื่นมานะครับไม่ว่าจะเป็นชุดทองหรืออะไรก็แล้วแต่ผมถือว่าเกลือหมดนะกติกาคือสุ่ม1รอบเราก็จะได้หมุนชุด1ชุดนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันพร้อมกันแต่ว่านอกเหนือจากชุดแล้ว มีปีกให้เกลือด้วยว่ะสวยและไอ้นี่แม่งศัตรูหัวใจเลยเดี๋ยวเรามาลองกันเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ กดสดๆนะฮะเราจะไม่สุ่มสดๆเราจะซื้อคูปองนี่ มันมีคูปองที่แบบว่าเซลล์ลดราคาอยู่เพราะฉะนั้นกดแบบคูปองคุ้มกว่านะครับใครที่อยากจะสุ่มเสื้อมากดคูปองกันนะ อารมณ์อะไรอะไรเนี่ยผมไม่สนใจเลยผมบอกเลยผมเล่นเกมนี้เพราะแฟชั่นล้วนๆแฟชั่นมันสวยผมก็เลยกดแม่งแต่แฟชั่น ผมแอบเฉลยไว้ในคลิปนี้เลยว่าจริงๆคลิป Racing Master คลิปแรกของผมอะที่เห็นเพชรกับเงินเยอะๆอันนั้นคือทีมงานเขาให้ดีมานะครับ NetEase เป็นคนจ้างผมโปรโมทเองแล้วก่อนที่ผมจะอัพลงได้เนี่ยผมต้องส่งให้ทางทีมงานเขาก่อนนะครับผมโดนแก้ตรงไหนรู้ไหมผมโดนแก้ตรงที่ว่าผมเปิดกาชาเสื้อเยอะไปเว้ยเขาบอกว่าเขาอยากจะเน้นกาชารถอยากจะให้รีวิวรถประมาณนี้นะครับไอ้นี่ก็บ้าแต่แฟชั่นไงเนี่ยแล้วก็มานั่งหมุนแฟชั่นจนทุกวันนี้ ของมันต้องมีดูซิได้อะไรโอ้โหบ้าบอกล่องอะไรเนี่ย โอ้โหกล่องอะไรบอกแล้วไม่อยากได้อะไร อ่ะ ก็ไม่ได้เยอะอะไรด้วยนะแล้วดูอีพวกชุดเนี่ยถ้าเกิดสมมุติมันได้ทีเดียวคือมันจบไปไงแต่อีกล่องเนี่ยมันยังอยู่นะ จะว่าไปอีเสื้อตัวนี้เราก็ เต็มตัวเกลืออีกโอ้ชิตไม่ชุดเอี้ยมก็กล่องเกลือแน่นอนแต่ตอนนี้เราต้องมาซื้อคูปองเพิ่มก่อนครับ อีก30คูปอง let's go ตอนนี้เหลืออีก38คูปองนะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังเกลืออีกนะ ก็แย่แล้ว ได้อะไรได้อะไรได้อะไรเสื้อเสื้อ เสื้อเสื้ออิ่มออกแน่นอนเอี่ยมแน่นอนเอี่ยมแน่นอนกูว่าแล้วโอ้โห จบเลย ทำลายความฝันกูชัดๆถ้างั้น กำจัดศัตรูหัวใจไปได้แล้ว1ตัวทุกคนอย่าเพิ่งเซ็งกับคนบ้าแฟชั่นอย่างผมนะฮะผมเข้าใจว่าคนก็คงเซ็งกันแหละแต่ว่ามันต้องมีกันบ้างนะแฟชั่นนะครับ โอ้โห มึงอีกแล้วเหรอ ถามจริงมีช่องไหนเขามานั่งบ้าเปิดแต่แฟชั่นเหมือนช่องนี้บ้างไหมเนี่ย ยังไง มึงอีกแล้ว หัวจะปวด ไอ้กล่องม่วงเอ้ย เกลียดกล่องม่วงวะ เกลียดอะไรสีม่วงๆแล้วช่วงนี้ ไม่ชอบไม่ปลื้ม อ่ะ เฮ้ยไม่ได้สิชุดน้องคุณหนูเราก็สีม่วงเหมือนกันเฮ้ยน่ารักแค่เด้งเข้ามาก็ใจฟูตอนนี้คูปอง6ใบสุดท้ายครับ ยังไง จะออกไหม ถ้าไม่ออกอีกนี่งอนแล้วนะ เฮ้ยมาแล้วเว้ยโอ้โห ในที่สุด ในที่สุด รอมานานชุดนี้เรายังไม่ละทิ้งความเป็นชายชาตรีครับชุดผู้ชายนะแจ็คสันหวังต้องมายังไงยังไงขอชุดขอชุดขอชุดได้โปรดขอชุดขอชุดขอชุดไอ้ โอเค จบจบเลิกจริงไม่หมุนแล้วพอไม่เติมเพิ่มแล้วแค่นี้แหละพอใจชุดลูกคุณหนูพอแล้ว เอาเป็นว่าถ้าเกิดอยากจะเติมรถนะครับต้องเติมเยอะหน่อยนะสำหรับคนที่ดวงไม่ดีส่วนคนที่อยากจะเติมชุดแฟชั่นผมบอกเลยว่าชุดเซตนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มนะขนาดผมเกลือไปต้องหลายรอบผมยังได้ต้อง3ชุดอ่ะเอาดิคุ้มอยู่นะผมว่าคุ้มอ่ะตอนนี้เราก็แต่งเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปซิ่งกันนะฮะเรามาดูรายละเอียดความสวยงามของตัวรถกันสักนิดนึงแล้วกันว่าสวยงามขนาดไหนนะโอ้โหด้านข้างเปิดประตูเงียบกริบ ข้างในก็บุด้วย Alcantara นะครับ แล้วก็ ดูด้านหลังห้องเครื่อง โอ้มีเสียงแบบว่ากระจกด้วยนะ เสียงกระจกเวลาที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะ อันนี้เครื่องวางกลางนะครับ Lamborghini เกือบเนียนเกือบเนียน แต่ก็ถือว่าทำได้ดีนะ ถ้าพูดถึงเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมมือถือนะครับ แต่ที่ผมเล่นอยู่นี่คือเล่นใน PC นะครับ หรือว่าคอมพิวเตอร์นะฮะ แต่ว่าเป็น เขาเรียกว่ามันเป็นโปรแกรม Emulator ของตัวโปรแกรมเกมเขาเองเลย ก็คือโหลด Emu เกมเข้ามาเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องมานั่งเซตจอยเซตอะไรให้ยุ่งยากนะครับ ก็คือมันเป็น launcher เลย เป็น launcher ของเกมเองเลยนะ เขามานั่งดูข้างในนะ คันนี้บุด้วย Alcantara แต่รู้สึกว่ามันหน้าตาออกแบบเชยไปนิดนึงนะผมว่า ถึงวัสดุจะไม่เชยก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ารอบหน้านี่ Kevlar เกือบทั้งหมดเลย สตาร์ทหน่อย โอ้โห เสียง เร้าๆเลย ความ Kevlar เงาวับ น่า สวย ออกแบบดี เบรกมือนี่ยังเก่าๆ ที่นั่งด้านหลังก็ยังพอนั่งได้อยู่บ้างนะ อารมณ์แบบนั่งกระบะปิกอัพ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปซิ่งกันแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าคันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ไปลุย หลายคนอาจจะชอบกดข้ามหน้านี้ไปครับ แต่สำหรับผม ผมไม่เคยข้ามครับ ผมจะแช่ดูมันจนกว่าจะจบ เพราะผมเป็นคนบ้าแฟชั่น สวยมากค่ะลูกสาว และทีเนี้ยเราก็จะไม่ทันดูว่ามีรถอะไรมาแข่งกับเราบ้าง เพราะว่ามัวแต่ดูแฟชั่นไง เดิมพันดิ จัดไป โอ้โห 370 บอกเลยครับ ผมกินหมูครับผม ไปครับ ออกตัว อันนี้ preset เดิมๆเลยฮะ 11111 และด่านนี้นี่ไม่ค่อยถูกซะด้วย ไม่ถูกกระดาน รถก็ ไหลนะ คือแบบเข้าโค้งอ่ะ รู้สึกว่ารถมันไหลนะ แต่เวลาออกโค้งอ่ะ มันไม่แรง ทำไมไม่รู้ ทั้งที่มันเป็นรถขับสี่มันควรที่จะกระชากกว่านี้ หรือว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยน preset ใหม่ เอาวงในนิดนึง รู้สึกว่าความแรงยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าเป็นรถขับง่ายนะ อ่ะหนึ่งในรถขับง่ายเลยมาซีรีส์เก่าในตำนานของช่องเรากลับมาแล้วครับ รถโง่ขับง่าย โอ้โห เมื่อกี้เกือบชน อย่างที่บอกครับ ผมไม่ถูกกระดานนี้
That's more like it. This is the speed I'm talking about.
มี endurance มีแข่งขับทีไรผมไม่เล่นแน่นอนด่านนี้ ผมโยนให้คนอื่นเล่นหมดนะฮะ ในฐานะหัวหน้าขับผู้เสียสละนะฮะ ผมเสียสละให้ลูกน้องขับเล่นหมดเลยนะฮะด่านนี้ ผมไปเล่นด่านอื่นแทน พอมาได้ แต่แบบ นี่มันเพิ่งจะ แรงต่ำๆไง โอ้โห ใครจะไปข้ามลง เนี่ยหน้าต่างแบบนี้ใครจะไปข้ามลงดูสิครับโอ้โห แล้วชุดเก็บรายละเอียดดีมาก ผิวไหวยันกระโปรงกับริบบิ้นเนี่ย เดี๋ยวขอจัดสักอีก preset หนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ายังไม่หนำใจพอ ผมมีความรู้สึกว่าผมต้องการ preset ที่ออกตัวได้ไวกว่านี้ อันที่ดีที่สุดก็คือ1111คนใช้เยอะที่สุด 5,000 กว่าคน ถ้างั้นเราก็ต้องอันนี้อันบนการเร่งความเร็วช่วงหลังสูงไม่รู้แหละลองดูก่อนเห็นเขาใช้กันเยอะไง ความสามารถในการเลี้ยวดีก็อาจจะทำให้เราออกตัวดีได้นะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นอัตราการเร่งอย่างเดียวนะ มโนเอามโนเอา ผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกเกมนี้ ช่วงหลังมานี้เวลาเล่นค่อนข้างน้อยนะครับแต่ก็จะพยายามมาเล่นให้ทุกคนดู โอ้ ฟิน ชอบเลย ถูกใจโอ้อินเดียนาโพลิสด่านนี้ด่านโปรด ไม่ได้หมายความว่าผมเล่นเก่งนะผมแค่ชอบโอ้โหสปอยเลอร์อะไรวะเนี่ย โคตรสูง พี่จะเอาสปอยเลอร์ไปทำอะไรขนาดนั้นวะเนี่ย downforce กดทีนี่จมดินไปเลยมั้งเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับ Gallardo Gallardo มาแล้วครับ เฮ้ย เสียงรอบตัดอย่างโหด โค้งแรกยังนิ่มๆนิ่มๆเดี๋ยวนิดหน่อยโค้งนี้หนักหน่วง เรียบร้อยครับ RS7 แหกไปแล้วครับ อุ้ย เสียงดีเสียงดีชอบเลยเสียงนี้ เสียงยิงเป็นปืนกลเลย อาจจะเข้าลายไม่ค่อยสวยนะครับทุกคน ผมจะพยายาม เฮ้ยแต่รู้สึกว่า preset นี้มันไหลกว่าเดิมเยอะเลย ไหลแบบไปในทางที่ดีนะรู้สึกว่าขับคล่องมือขึ้นเยอะเลย ว้าวข้างหลังเขาตามเราไม่ทันแล้วครับ เป็น RS7 นะรู้สึกว่าจะเป็นคนจริงแค่ไม่กี่คน นอกนั้นบอท เอ้ย จริงๆลัดสนามได้มากกว่านี้แต่ผมมีความรู้สึกว่ารถคันนี้เนี่ย เวลาหักเลี้ยวปกติมันจะไม่ค่อยเลี้ยวเท่าไหร่ มันต้องดิฟ ถ้าเอาไปแข่งแบบกริดนี่น่าจะตาย Yeah ไปกันต่อเลยแล้วกันครับ รู้สึกเริ่มขับสนุกแล้ว ตอนนี้เหมือนเริ่มคล่องมือ ตอนแรกมาแบบยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ ลองมาลองกันต่อ ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุกอยู่นะ ขับง่ายขับง่าย ไม่ขับยาก เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห รถรุ่นเดียวกัน แต่ทำไมพี่แกเล่นแซงขนาดนั้น
I knew you could do it! You're a natural behind the wheel.
พุ่งมา แรงมาก โอ้โอ้โอ้พร้อมจะแซงตลอดเวลา เอา ไปแล้วอะโดนแซงแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเริ่มฉีกไปเรื่อยๆครับ
Push on! First place is just ahead!
เอ๊รู้สึกว่าเหมือนเปิดองศาดิฟกว้างเหมือนกันนะ แต่ทำไมความเร็วแบบแทบไม่ตกเลย พี่ใช้ preset อะไรครับน่ะ ใช้ยาสีฟันสูตรไหนอยู่ ทำไมรถพี่ขับดีเหลือเกินอ้าวอ้าวเหมือนจะถูปะเนี่ย ไปดูแล้ว ตามไม่ทันแล้ว Holy shit ไวเกิน โหทำไมไวจัง รถรุ่นเดียวกันนะเนี่ย ไวจัดเลย โอ้ยชนแล้วด้วยสวยละ ตามไม่ทันว่ะ ไอฉกชิ่งนี่เป็นอะไรที่ไม่ค่อยถนัดด้วย ไม่ค่อยได้เล่นจริงๆนะ โอ้ไม่ทันจริงๆเว้ยไปไวมาก preset อะไรอะพี่แชร์ preset ให้ผมหน่อย พี่ใช้สูตรเกลือ สูตรต้มยำหรือสูตรรูเตี๋ยว ตามไม่ทันจริงๆว่ะ มาขอลอกกันบ้านแป๊บโอ้โห ชัดเลย ECU 3 เม็ด แม่ ทิศทางการปรับแต่ง 3 3 3 3 3ไม่ว่าพี่จะใช้สูตรอะไรพี่ก็แดกผมหมดแหละพี่0 0 0 0มาพี่ก็แดกผมได้ อ่ะ ลุยต่อเลย เจ็บ เจ็บปวดยิ่งนัก อ้าวคนเดิม อีวาน แล้วรอบนี้มาเป็นคู่แข่งด้วยตายกูไม่ท้าบอกเลยกูไม่ท้า กูโดนมาแล้วตาดึงยังจะให้กูท้าอีกเหรอแหม รถพี่แรงพี่แซงไปเลยหำเล็กแซงก่อน ไปครับโอ้โหดูดิออกตัวยังตามไม่ทันเลยเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่แน่นะ บาร์เซโลนานี่ด่านโปรดผมเหมือนกันครับ เอาดิเอาดิให้รู้กันไปใครวงมันสวยกว่ากัน มีแววมีแววมีแวว
This pace, we're gonna finish first.
อ้าวเรียบร้อยดังโป๊ะมาเลยเมื่อกี้เสร็จดิ เสร็จเอ้ยใครแม่งยังตามมาอีกวะอีวานไล่มาอีก ผมนี่ไม่กล้ากดมองหลังเลย โอ้ โอ้ชิดชิดชิด เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ ค่อยพูดค่อยจาคุยกันก่อนเรียบร้อยมาอีกหนึ่งโป๊ะรอบนี้ไม่น่าทันแล้ว สู้ยากซะด้วยอีวาน3 เม็ด
Victory is just within our reach.
เฮ้ยใครอีกวะอุ้ยอีวานมึง ไม่พ้นอีกเหรอวะเนี่ย โอ้ยหนักจังโอ้โอ้อีกหนึ่งโป๊ะ <laughs> รอบนี้ดังกว่าเดิม อีวานทุกโค้งเลยนะอีวาน
We can go even faster, right?
ขอเธอรอบ นี้พอแล้วนะ ไม่ต้องตามมาให้เสียวอีกแล้วนะ3โป๊ะไปแล้วนะ ขอขับชิวๆบ้างไม่อยากโดนจี้โดนกดดัน แค่เอารถมาลองเฉยๆเนี่ย
At this pace, victory is ours.
พอรถเริ่มอยู่มือผมบอกเลยว่าคันนี้นี่โอเคนะขับดีมาก ชอบอ่ะเป็นหนึ่งคันที่ชอบเลยนะ ขอแค่แบบรถมันไม่ตึงไม่เล่นยากเหมือนพวก RS7 หรือพวกแบบไอ้ Panamera อะไรเงี้ยผมแบบโหขับสนุกมาก ไอ้คันนี้นี่คนละ feel กันเลยอ่ะคันนี้เป็น feel ที่แบบสมรรถนะที่ขับสนุกนะ เกือบ หยอกหยอกหยอก ไหนอะเส้นชัยเสียวอีวานแล้วเนี่ยเอ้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 ย ที่หนึ่งจ้า3 เม็ดแล้วไงอ่ะ คอขาดไปดี สุดท้ายแล้วผมก็ยังมองว่ารถคันนี้เนี่ยอัตราเร่งค่อนข้างที่จะช้าไปนิดนึงนะถ้าเทียบกับ GTR แล้วก็เวลาเข้าโค้งเนี่ยอาจจะไหลไปหน่อยนะครับไม่มากไม่มากถือว่ายังขับง่ายอยู่นะ แล้วก็เราพูดไว้ตอนต้นคลิปใช่ไหมว่ามีชุดด้วยนะครับชุดที่ว่าแจกให้ฟรีนะฮะอย่าเรียกว่าแจกชุดดีกว่าเรียกว่าให้สุ่มฟรี1รอบนะครับ12ตั๋วโชคดีมากๆก็ชุดทองโชคดีน้อยลงมาก็ชุดม่วงไม่ก็กล่องนะหรือไม่ก็อาจจะเป็นปีกหมวกเกลือๆที่ผมได้หรือไม่ก็โชคดีน้อยลงมาอีกก็จะเป็นแค่สีฟ้า อ่ะมีชุดนี้กับชุดนี้ที่ผมเชื่อว่าคุณน่าจะมีโอกาสได้มากที่สุดนะ วิธีรับนะครับ นี่กดตรงนี้ quest เข้ามานะฮะอันนี้หน้าซีซั่นไม่ต้องไปสนกดตรง quest นะครับ แล้วก็นี่เลยก็จะมีพวก quest อย่างเงี้ยให้ทำมันเหมือนประมาณว่าให้เราลองสวมใส่ชุดนะครับ อันนี้คือผมกดไปแล้วไง เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่เห็นนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าใครเห็นนะ ก็กดลูกศรไป สวมใส่เสร็จปุ๊บรับตั๋วแล้วก็ไปหมุนได้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าผมต้องขอลาทุกคนกันไว้เพียงเท่านี้ละกัน ขอบคุณที่มาอยู่ดูกันจนจบนะ เจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย